สำหรับพระเกจิที่ถือว่า อยู่ในลำดับต้นๆของจังหวัดพิจิตร เป็นอดีตนะครับก็คือ หลวงพ่อเขียน ท่านเป็นอดีต เจ้าอาวาส วัด สำนักขุนเนนนะครับอยู่บางบุญนาค พิจิตร หลวงพ่อเขียนนี่ท่านเกิดในสมัยรัชกาลที่ 4 แล้วก็ มรณภาพ เมื่อ ปี 07 นะครับก็เรียกว่าอายุ100 กว่าปีถือว่าเป็นพระที่มีอายุยืนยาว เล่ากันว่านะครับ หลวงพ่อเขียนเนี่ยท่านเป็นพระที่มีวาจาสิทธิ์ด้วย และวัตถุมงคลของท่านเนี่ยอยู่ในสายเหนียว ย้อนไปสมัยที่ผมไปสัมภาษณ์ชาวบ้านที่ทันหลวงพ่อเขียน คือครั้งหนึ่งเนี่ยพิจิตรเนี่ย ต้องอยู่ในสภาพฝนแล้งครับ ต้นข้าวเนี่ยยืนตายคานาเลย ชาวบ้านเดือดร้อนก็มาบอกหลวงพ่อเขียน ขอให้ท่านเนี่ย ทำให้ฝนตกหน่อยเรียกฝนให้หน่อย หลวงพ่อเขียนก็ถามชาวบ้านบอกว่า จะให้ตกกี่วัน ด้วยความที่ชาวบ้านกำลังเดือดร้อนก็บอกหลวงพ่อตกเยอะๆเลยตกกี่วันก็ได้ อ่ะ เดี๋ยวฉันจะให้ฝนตกนะ โยมกลับไป คืนนั้นจังหวัดพิจิตรครับฝนตกแบบถล่มทลายเลย และตกถึง3 วัน 3 คืน น้ำท่วมทั้งจังหวัด ชาวนาต้องมา ที่มาบอกว่าขอฝน มาหาหลวงพ่อเขียน เนื้อตัวเนี่ยเปียกมาลอกมาแลกเลยพายเรือมาด้วย วัดหลวงพ่อเขียนก็เจอ หลวงพ่อ ให้ฝนหยุดตกเถอะ ไม่ไหวแล้วตอนนี้ทั้งพิจิตรฝนตกหนักมากเลย หลวงพ่อก็บอกเอา ก็ตอนนั้นถามแล้วบอกว่าจะให้ตกกี่วันก็บอกกี่วันก็ได้เอาให้หนักๆฉันก็จัดให้แล้วไง จะให้หยุดใช่ไหม ใช่ครับหลวงพ่อขอให้หยุด โอเค หลวงพ่อเขียนท่านบริกรรมคาถา อึดใจเดียวครับ ฝนหยุดตก พระเกจิเพียงไม่กี่รูปนะครับที่สามารถที่จะติดต่อกับเทวดา พระพิรุณ ให้ฝนตกหรือให้ฝนหยุด มีน้อยมากเลยครับ เท่าที่ผมศึกษาและจำได้ก็คือมีหลวงพ่อเดิมนะฮะแล้วก็ หลวงพ่อเขียน ที่พิจิตรเนี่ยครับ ท่านมีวาจาสิทธิ์จริงๆหรือแม้แต่ใครก็ตามพ่อค้าแม่ขายเนี่ยอยากจะค้าขายดีร่ำรวยเอาพูดกันอย่างนี้ดีกว่า ไปหาหลวงพ่อเนน ไปหาหลวงพ่อเขียน ท่านก็บอกว่า ทุกวันนี้ มันก็ดีอยู่แล้วนะ ถ้ารวยเนี่ย ความเดือดร้อนจะมานะเป็นทุกขลาภ ไอ้คนเราก็ไม่เข้าใจคำว่าทุกขลาภ เอาเหอะหลวงพ่อทุกขลาภก็ทุกขลาภ ขอให้ร่ำรวย อยากมีสักครั้งในชีวิตมีเงินล้าน เอาเดี๋ยวอาตมาจะให้ ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1ครับ เป็นยังไงฮะคนเรา ไม่เคยมีเงิน ทะเยอทะยานไม่รู้จักการใช้เงิน ไปไหนอวดตัวเป็นเศรษฐี สุดท้ายบ้านโดนปล้น เมียโดนยิงตาย นี่คือทุกขลาภอย่างชัดเจน ซึ่งหลวงพ่อเขียนท่านเตือนแล้วว่าทุกวันนี้ความเป็นอยู่ทุกวันนี้มันก็สบายอยู่แล้ว ถ้ารวยเมื่อไหร่เนี่ยทุกขลาภนะ เนี่ยครับ ถ้าเกิดมีคำว่าอย่าขอสิ่งที่เกินกรรมตัวเองหรือมีคำว่าทุกขลาภเข้ามาเนี่ย เพื่อนๆหยุดเลยอย่า เอาละครับวัตถุมงคลรายการนี้เป็นรูปเหมือนนะฮะของ หลวงพ่อเขียน ท่านอาจารย์คมเนี่ยสะสมไว้ แม้จะเป็นผ้าในพื้นที่ แต่ราคาครึ่งแสนขึ้นนะครับเพราะหายาก และเป็นพระที่มีอำนาจพุทธคุณล้นเหลือเลย และอย่าไปมองที่รูปร่างหน้าตาว่าโอ้ไม่เห็นสวยเลย ความสวยกับอำนาจพุทธคุณเนี่ยบางทีมันสวนทางกัน ไปพบกับท่านอาจารย์คมไตรเวชให้ท่านเล่าเรื่องราวของหลวงพ่อเขียนครับต้องขอบพระคุณเพื่อนๆที่ติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้าครับ
สั้นคลิปนี้เรามาชมพระรูปเหมือนหล่อโบราณเกจิสายเหนียวอีกสำนักหนึ่ง นั่นก็คือรูปเหมือนหล่อโบราณของพระเดชพระคุณหลวงปู่เขียน หรือหลวงพ่อเขียนแห่งวัดสำนักขุนเณรอำเภอโพธิ์ทะเลจังหวัดพิจิตร พิมพ์นี้เรียกกันว่าพิมพ์หน้าลิง ที่เรียกว่าพิมพ์หน้าลิงเหตุเพราะว่าใบหน้าของรูปหล่อหรือรูปเหมือนนั้นมีลักษณะคล้ายกับลิงก็เลยเรียกกันว่ารุ่นหน้าลิง รูปเหมือนรุ่นหน้าลิงนี้สร้างขึ้นมาปีพ.ศ. 2482 ปี 2482 ก็ถือว่านานพอสมควรแล้วทีเดียว แล้วอีกรุ่นหนึ่งนั้นเป็นขนาดเล็กต้อ และลักษณะนั่งหลังค่อม อันนี้เรียกว่ารุ่นรูปเหมือนค่อม หรือว่ารูปเหมือนหลังค่อม สร้างปีพ.ศ. 2500 และ 2503 โดยออกที่วัดพร้าว โพธิ์ทะเลพิจิตร แล้วก็ออกที่ วัดสำนักขุนเณรด้วยเช่นกันนะพิมพ์นี้ออกสองวัด หลวงพ่อเขียนแห่งวัดสำนักขุนเณรนี้ก็เป็นเกจิสายเหนียวอีกท่านหนึ่ง ที่วัตถุมงคลเครื่องรางของขลังของท่านแทบทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นรูปหล่อของท่านแต่ละรุ่น หรือแม้กระทั่งเหรียญหรืออย่างอื่นก็ดี ประสบการณ์เด่นโดยส่วนมากทางคงกระพันชาตรีแคล้วคลาด